สวัสดีครับ ผมนายพงษศริกิติยุทธนาวิน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1เลขที่ 7 ผมจะมานำเสนอทางด้านการปฏิรูปสังคมในสมัยรัชกาลที่ 5 ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยกัน2เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือการประกาศเลิกทาสอันเนื่องมาจากปัจจัยหลัก 2 ประการ คือ 1. ปัจจัยภายในคือการที่ไพร่และทาสทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมในสังคม รัชกาลที่ 5 ทรงเห็นว่าการเกณฑ์แรงงานของไพร่เป็นอุปสรรคต่อการขยายตัวของระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่ และการมีไพร่อยู่ในความดูแลเป็นจำนวนมาก อาจทำให้ขุนนางผู้ใหญ่ใช้เป็นฐานกำลังเพื่อแย่งชิงอำนาจทางการเมือง และล้มล้างพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ได้ 2. ปัจจัยภายนอกคือการคุกคามของมหาอำนาจตะวันตก รัชกาลที่ 5 จึงทรงผ่อนปรนต่อการบีบบังคับของประเทศตะวันตก และเร่งปรับปรุงภายในประเทศให้เจริญก้าวหน้าขึ้น ท่านทรงได้รับอิทธิพลและแนวความคิดแบบตะวันตก ในการเรียนรู้และศึกษาศิลปวิทยาการตลอดจนแนวความคิดแบบตะวันตก เพราะท่านมีการเสด็จประพาสประเทศใกล้เคียงทำให้เห็นความเจริญของประเทศเหล่านี้ จึงได้ทรงปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงสังคมไทยให้เจริญทัดเทียมประเทศเพื่อนบ้าน และการที่มีทาสทำให้ชาติตะวันตกดูถูกว่าเมืองไทย เป็นเมืองเถื่อนและอาจใช้เป็นข้ออ้างเข้ายึดครองประเทศได้ และเรื่องที่สองที่ผมจะพูดคือ การปฏิรูปการปกครองส่วนกลาง โดยการปรับปรุงการบริหารราชการในส่วนกลาง คือทรงยกเลิกตำแหน่งอัครเสนาบดี2ตำแหน่ง คือ สมุหกลาโหมและสมุหนายก รวมทั้งจตุสดม โดยแบ่งการบริหารราชการออกกระทรวง ตามแบบอารยประเทศ และให้มีเสนาบดีเป็นผู้ว่าการแต่ละกระทรวง กระทรวงที่ตั้งขึ้นมีทั้งหมด 12 กระทรวง คือ 1. มหาดไทย รับผิดชอบหัวเมืองฝ่ายเหนือ 2. กลาโหม รับผิดชอบหัวเมืองฝ่ายใต้ 3. ต่างประเทศ 4. วัง 5. เมืองหรือชื่อหนึ่งคือนครบาล 6. เกษตราธิการ 7. คลัง 8. ยุติธรรม 9. ยุทธนาธิการ 10. ธรรมการ รับผิดชอบเกี่ยวกับการศึกษา และการสาธารณสุข 11. โยธาธิการ 12. มุทราธิการ รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาตราแผ่นดิน และงานระเบียบสารบรรณ ภายหลังได้ยุบกระทรวงยุทธนาธิการไปรวมกับกระทรวงกลาโหม และยุบกระทรวงมุทราธิการไปรวมกับกระทรวงวัง คงเหลือเพียง 10 กระทรวง โดยเสนาบดีทุกกระทรวงมีฐานะเท่าเทียมกัน และประชุมร่วมกันเป็นเสนาบดีสภา ทำหน้าที่ปรึกษาและช่วยบริหารราชการแผ่นดินตามที่พระมหากษัตริย์ทรงมอบหมาย พระอำนาจสูงสุดเด็ดขาดเป็นของพระมหากษัตริย์ตามระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงแต่งตั้ง สภาที่ปรึกษาในพระองค์ ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนเป็นรัฐมนตรีสภา ประกอบด้วยเสนาบดีหรือผู้แทนกับผู้ที่โปรดเกล้าแต่งตั้งร่วมกันไม่น้อยกว่า 12 คน จุดประสงค์เพื่อให้เป็นที่ปรึกษาและคอยทัดทานอำนาจพระมหากษัตริย์ แต่การปฏิบัติหน้าที่ของสภาดังกล่าวไม่ได้ บรรลุจุดประสงค์ที่ทรงหวังไว้ เพราะสมาชิกส่วนใหญ่ไม่กล้าโต้แย้งพระราชดำริ คณะที่ปรึกษาส่วนใหญ่มักที่จะ พอใจและปฏิบัติตามมากกว่าที่จะแสดงความคิดเห็น การนำเสนอจบลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจรับชมกันนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้รับชมนะครับ สวัสดีครับ